สองสามนี่อีกทีหนึ่งหลอกคนไว้ทองโดดนะคะ ตอนนี้ คนไว้ทองโดดใหญ่เลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพบกับปลายฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาที่ สวนลาเวนเดอร์นะคะ วันนี้มากับมาดามปุ้มนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปชม วันนี้ไม่มีแดดเท่าไหร่แต่ก็โอเคเนาะ
อือฮึ
เราไปชมบรรยากาศสวนลาเวนเดอร์ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ ไม่ใหญ่แต่ก็พอแบบว่าถ่ายรูปได้สวยๆ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยว เราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ นี่ดูบรรยากาศทางเข้า ต้นไม้ ต้นไม้จริงๆนะเนี่ย ธรรมชาติดีเนาะ ทางเข้า นี่ อันนี้เป็นทางเข้านะคะ มีห้องแสดงผลงานศิลปะด้วยนะที่นี่ นี่เป็น ทางเข้า ทางเข้า ฮะ เป็นผลิตภัณฑ์ของลาเวนเดอร์ทั้งหมดเลย เราเข้าไปฮัลโหล
โอกาสหน้าเรามาดื่มกาแฟ
เอาโอกาสนี้ก็ได้
มาเรามีคนรออยู่
<laughs> เนี่ยค่ะ ก็เป็นสถานที่ ว้าว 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 เป็นไงมาดามเคยมาไหมเนี่ย
ไม่เคยมาเลย
นี่อยู่ใกล้บ้านมาดามเลยมาดามไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ไม่เคยเลยค่ะมาดามทำแต่งาน
มาดามทำแต่งาน
พอผมต้นขิดค่ะ
ใช่ไหมนี่ ว้าว สวยไหมสวยไหม
โอ้ทุ่งเบอเริ่มเลย
ทุ่งเบลอเลย ก็อาจจะไม่ใหญ่เท่าฝรั่งเศส แต่ก็พอได้ถ่ายรูปอยู่เด
กว้างสุดลูกหูลูกตาเลย
้ สุด เดี๋ยวเราไปดูสวนกุหลาบก่อนไหม
กว้างสุดลูกหูลูกตาสำหรับคนสายตาสั้นเลย แต่งงานไหมอ่ะ
ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เหรอซุ้มอะไรซุ้มกุหลาบเนี่ยเหรอ
ถ้าซุ้มกุหลาบเขาบอกว่าจะได้แต่งงานกับคนที่รัก
ไอ้เจอ เอารอดสัก100 รอบไปเลย <laughs> เป็น กุหลาบเริ่มเรื่องโรย เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในอีก ค่ะไปดู
ดอกไม้กับคนมีอายุเท่ากันเนี่ยนะ
ใช่ไหม มันอยู่ได้นานเหมือนกันนะกุหลาบอ่ะ โอเซนเติร์น
ขึ้นเจอ
เนี่ยขวาค่ะขวา
นี่ก็ได้นะคะ
เจอเอาไปทำอะไร
เขาเรียกว่าโดไม่
ต้มเหรอไปต้มดื่มเหรอ เหรอ โอ้
ดองเหล้าก็ได้ต้มดื่มก็ได้
หมดสิทธิ์เราไม่ดื่มเหล้า
เฉพาะผู้ชายค่ะ
เอาเหรอผู้หญิงไม่ได้ใช่ไหม นี่มุมดอกไม้สวยๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศของ สวนลาเวนเดอร์ โอ้ไม่มีแดดเลยค่ะวันนี้ ว้าวว้าว กุหลาบสวยงาม มีน้ำพุน้อยๆนะคะ นี่ก็เป็นสวนกุหลาบน้อยๆ ว้าวว้าว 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 น้องมุนามา อู้ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักสวยมากเลยว้าว ทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ สวยงาม ค่ะสวนลาเวนเดอร์แห่งนี้นะคะตั้งอยู่ที่จังหวัด Limburg นะคะที่เมืองฮัสเซลนะคะของประเทศเบลเยียมที่อยู่ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นอีกพันหนึ่งนะคะพันนี้ก็สวยนะ ทุ่งลาเวนเดอร์พันนี้จะหอมมากเลยท่านผู้ชม กลิ่นหอมมากเลยพันนี้ นี่นางแบบของเรามาแล้วสองสามนี่อีกทีหนึ่งหลอกคนไว้ทองโดดนะคะตอนนี้ คนไว้ทองโดดใหญ่เลยนะคะ <laughs> ความสุขเล็กๆของสาววัยทองนะคะ
นึกว่า 25ได้ไงนะวันนี้
วันนี้ได้มากระโดดก็โอเคแล้วนะพี่เนาะ
นึกว่าพี่25หรือไงคะ
เป็นยังไงได้กระโดดแล้วเป็นไงคะ
โอ้รู้สึกว่ามันหนักตูด
<laughs>
หนักไขมันหน้าท้องอีกต่างหาก
หนักไขมันหน้าท้องใช่ไหม โอ้สวยจริงๆพันนี้เนาะ เนี่ยร่องนี้สวยสุดละนี่
ที่เขาเอาไปทำน้ำหอมใช่ไหม
คิดว่านะพี่สวยมากเลยก็สิ้นสุด
ใช่สิ
ภารกิจถ่ายรูป
ตายคอเป็นเอ็นนะคอเคล็ดแล้วเนี่ย
ไว้ <laughs> คอเคล็ดแล้วพาคนแก่มา
พาคนแก่ มาสะบัดหน้าสะบัดหลัง
สะบัดหน้าสะบัดหลังนะคะ
เขาเรียกว่าอะไรนะสะบัดแก่ทิ้งใช่ไหม
อ่าฮะนี่สวยมากเลยเขาก็มี
สะบัดความ
ของที่ระลึกน่ารักน่ารัก
เอาไปนวดดีไหมอันไหน
นี่มีสบู่ด้วย
ดีกับ
ว้าว Zelf gemaakt of
Zelf gemaakt, ja.
van hier aan de tuin Amai.
Van hier, ja. Ja. Hier staan toepassingen op, dat mocht je meenemen.
Ja, ah, oké, dank u.
Ja, van lavendelolie.
นี่ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ลาเวนเดอร์ที่เขาผลิตขึ้นเองนะคะ
Ah.
มีผลิตภัณฑ์มากมายเลย มีทั้งสบู่ มีทั้งน้ำมันนะคะ สวยงามมากเลย Ja.
Ja, die meest blauw is op dit moment.
Ja.
En dit is van dat veld hier.
Van die lange.
Ja.
Ah, en wat de verschil van die twee?
Het verschil is, deze is meer medicinaal.
Ah, welke die van die donkerkleur?
Ja, dat is bijvoorbeeld voor parfum
Ja.
ideaal of voor massageolie
Ja.
ideaal. En deze is meer voor de geur, voor zeep, in zeep te doen.
Ah.
Of voor in zo'n potje, gelijk hier,
อ่า Ja, ja, โอเค
voor te verdampen. Ja.
อ๋อ จะมีสองอย่างนะคะ อันนี้คือไว้สำห
Of voor goed te slapen.
รับใช้นวดได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบใส่ในหยดในสำหรับน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
น้ำหอม ใส่น้ำ สำหรับเป็นเทียน
And good for slapen ook.
Dat is allebei goed voor te slapen.
Ah, ja.
Ja. Maar deze is speciaal voor massage.
For massage.
Ja.
Maar niet helemaal zo, een beetje bij doen zo.
Ja.
Eén druppel of zo, twee druppel of zo.
Ja, 1 of 2 druppels, ja.
Amai.
Ja.
นี่ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ And then heb je nog iets anders dat zelf gemaakt zo of is het alleen olie?
Wat we zelf maken, dat, buiten dat, dat is die lavendelconfituur.
Ja. Confituur.
Ja.
Wow.
Maar dat is abrikozen met lavendel.
Abrikoos met lavendel.
Ja.
Oh, ja.
Ja.
Oh, speciaal, hè?
Ja.
Ja, en dan nog de rest is
En of die hier, hè, dus grotere potten.
ja.
En dat zijn allemaal producten die we aankopen van de Provence, van het zuiden van Frankrijk.
Ah, ja.
Dat heet de Provence, hè, waar de lavendel staat.
Propen. Ja.
En daar kopen we die producten, hè, al die producten die hier staan.
Ah,
Wel pralines.
ปลาลิ้น
Ja.
ว้าว มีช็อกโกแลต
Ja.
ช็อกโกแลตลาเวนเดอร์
Zo is bijvoorbeeld, hè.
ว้าว
Ja, die is een beetje aan.
Ja. Zo zoet van chocolade en
Ja. Ja.
ruikt als lavendel.
Ja. Ja.
<laughs> ที่ใส่ในเวลาไอ้รีดผ้าน่ะ หรือว่าฉีดพรมผ้าอย่างเงี้ยก็จะทำให้ผ้ามีกลิ่นหอมพูดง่ายๆเนาะ นี่เรา ก็
Heb je dat nog?
ได้ซื้อของผลิตภัณฑ์ของที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ Thank you well for the advice
Alsjeblieft.
ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
<laughs> Bye bye.
ย